หวัดดีครับหวัดดีครับ เราจะมาอัปเดต และขอรีวิวมุมสะพาน ในบ้านไร่เรือนอลิสารูปแบบไร่นาสวนผสมญี่ปุ่นไทยอีสานตามมาครับตามมาครับ เรามีสะพานขอนไม้ สะพานไม้ไผ่ สะพานต้นไม้ และสะพานหน้าบ้าน ตามมาครับตามมาครับ ส่วนสะพานไม้ไผ่สะพานขอนไม้เราทำไว้ในโคกหนองนาไร่นาสวนผสมนะครับ ตามมาครับตามมาครับ ส่วนสะพานต้นไม้ เราทำไว้ บริเวณหน้าบ้าน ไร่เรือนอลิสาโฮมสเตย์ เราจะขอรีวิว และอัปเดต ตามมาครับตามมาครับ กับมุมสะพาน ต้นไม้ เรากำลังปรับปรุง location ของสะพานต้นไม้โดยรอบๆนะครับตามมาครับตามมาครับ เราเพิ่มส่วนของระเบียง ต้นไม้ออกมาอีก30 เซนติเมตรโดยรอบ ของสะพาน พร้อมกับสะพานสวนหย่อม หน้าบ้านอีกหนึ่งจุด นะครับตามมาครับตามมาครับ มุมนี้เราทำสวนหย่อม สไตล์ญี่ปุ่นผสมไทยอีสาน เน้น สะพานแดงและโคมแดงนะครับพร้อมด้วยเสาโทริอิ เสาโทริอิญี่ปุ่น ตามมาครับตามมาครับ ทางบ้านไร่เรือนอลิสา มีบริการอาหารและเครื่องดื่มรูปแบบชาบูชาบูหม้อไฟและโฮมสเตย์ โฮมสเตย์มีห้องพักเดี่ยว ห้องพักรวม มีแอร์มีพัดลม ตามมาครับ ตามมาครับ พร้อมกับห้องส่วนตัวและห้องประชุมสัมมนาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไร่นาสวนผสมในบ้านไร่เรือนอลิสาโฮมสเตย์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พร้อมกับหลากหลายเมนูสไตล์ญี่ปุ่นเราจัดเตรียมไว้รองรับเพื่อนๆทุกท่าน ครับผม แต่ต้องจองเข้ามาก่อน แต่ต้องขอจองเข้ามาก่อนด้วยนะครับ ติดต่อ 0814939078 พร้อมกับมุมกลางเต็นท์ สนามหญ้าหน้าบ้านไร่เรือนอลิสา เรามีห้องน้ำส่วนกลาง 7 ห้องนะครับ